ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15-30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20-30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 หรือปี 2022 ซึ่งสำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ในเรื่องของทุเรียนนะครับก็คงนำเอาประเด็นที่เป็น คำบ่นหรือคำกล่าวหรือคำบอกของพี่น้องเกษตรกรว่าโอ้ปีนี้ช่วงนี้ฝนตกชุกเหลือเกินเราจะไปใส่ปุ๋ยเราก็คงใส่ไม่ได้และก็ในสภาวะที่ฝนตกชุกเช่นนี้เนี่ย ทุเรียนมันจะอยู่ได้อย่างไร คือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นทั้งความรู้เป็นความเข้าใจในด้านของตามสรีระของพืชและก็เป็นในส่วนของเทคนิคการจัดการบางครั้งก็ต้องเป็นความรู้ความเข้าใจต่อการที่จะเข้าไปบริหารจัดการในแต่ละสภาพสวนซึ่งแตกต่างกัน ดังนั้นผมก็คงเอาสาระเอาความรู้ที่เป็นส่วนหลักการสำคัญมานำเล่าสู่กันฟังคือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในส่วนของสภาวะของไม้ผลหรือพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็ย่อมมีความแตกต่างกันในระบบของราก อย่างเช่นพืชที่มีระบบรากลึกมีใบหนาเขาก็จะแข็งแรงทนทานอยู่ในสภาวะตรงนี้ได้ แต่สำหรับทุเรียนเขาเป็นพืชที่มีระบบรากตื้น รากที่เป็นตัวที่จะ ทำเรียกว่าระบบรากที่เป็นรากหากินเนี่ยที่จะดูดซับธาตุอาหารน่ะก็จะมีความลึกอยู่แค่ประมาณไม่เกิน8นิ้วหรือประมาณ6นิ้ว ลงไปโดยประมาณ ดังนั้น ในส่วนของการทำงานของเขานั้นจึงได้รับผลกระทบเร็วกว่าพืชที่มีระบบรากลึกในส่วนของใบเองนะครับใบของทุเรียนนั้นเขาก็จะเป็นแหล่งผลิตพลังงานเขาผลิตพลังงานไม่ได้ เขาก็จะต้องใช้พลังงานที่มีอยู่เดิม คือให้เข้าใจว่าใบเป็นผู้ผลิตพลังงานแล้วก็เก็บไว้ในตัวเองส่วนหนึ่งเมื่อเก็บเสร็จแล้วเหลือเสร็จก็จะส่งกลับเข้ามาผ่านกิ่งผ่านลำต้นไปสู่ระบบรากคือเขาสามารถที่จะเคลื่อนย้ายพลังงานที่เขาผลิตขึ้นมาในรูปของ ATP เนี่ย เคลื่อนย้ายได้ทั้งต้น เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่สถานะสภาวะอากาศ เขาไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้หรือไม่สามารถผลิตพลังงานได้เนี่ยเขาก็จะต้องใช้ของทุนเดิมซึ่งผมเคยอธิบายไว้ว่าเปรียบเสมือนกับเรานั่นแหละครับมีเงินอยู่ในบัญชี ถ้าเรามีเงินสำรองในบัญชีเรากดออกมาใช้กดออกมาใช้ค่อยๆกดทยอยกดเราก็สามารถใช้ได้มีเงินใช้ แต่ถ้าเราไม่มีเลยหรือมีน้อยแค่เรากดเงินออกมาจากในบัญชีธนาคารก็หมดก็เช่นเดียวกับทุเรียนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ไปกับการดูแลผลผลิต ไปกับผลทุเรียนเป็นส่วนใหญ่และแทบจะหมดเนื้อหมดตัวแล้วครับ ยกเว้นในส่วนของฐานกำลังที่ยังคงเหลืออยู่ซึ่งผมก็สรุปให้กับพี่น้องสกรได้ฟังแล้วว่าสิ่งที่เราจะรู้ได้ ก็คือภาษาใบ เราเข้าไปในสวนไปดูต้นทุเรียนต้นนี้ใบ ปริมาณมากใบก็ยังดำยังสดใส อันนี้ก็คือเขายังมีพลังงานที่เพียงพอ ต่อการเจริญเติบโต พอเข้าไปอีกต้นหนึ่งก็พบว่าสภาพใบค่อนข้างยังจะ ไม่สมบูรณ์สลดหดหู่มีอาการหงอยมีอาการใบก้านเหลืองก็แสดงว่าพลังงานในส่วนของในต้นนั้นถูกใช้ไปกับผลผลิตแล้ว และถ้าไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยเราเห็นครับสภาพยอดแห้งยอดถอดยอดเป็นไม้กวาดเป็นก้านธูปใบเก่าก็เหลือจำนวนน้อยอันนั้นคืออยู่ในสภาพทรุดโทรมละซึ่งนั่นหมายความว่าอาการหนัก สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำเอามาประกอบการทีนี้พอมาถึงช่วงจังหวะตรงนี้ ฝนตกฟ้าปิดดินแฉะแสงแดดไม่มีนี่คือสภาวะที่กำลังเกิดขึ้น คำตอบ คำถามก็คือแล้วทุเรียนจะอยู่ได้อย่างไรเขาก็อยู่ได้ตามเหตุผลที่ผมได้อธิบายมาครับ เขามีพลังงานสะสมอยู่เท่าไหร่เขาก็จะใช้ไปเรื่อยๆถ้ามีน้อยสภาพต้นก็จะทรุดโทรมลงไปหนักลงไปกว่านี้อีกเนื่องจากเขาต้องใช้ การดำรงชีวิตในช่วงจังหวะที่ไม่มีแสงแดดเนี่ย เขาก็จะใช้พลังงานเดิม เราต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งครับว่าการเจริญเติบโตของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนน่ะ ได้อธิบายไว้ ซึ่งท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลเนี่ยเคยให้เป็นหลักสำคัญของเราก็คือเมื่อในส่วนของฟ้า ใบได้รับแสงแดด เขาก็จะได้รับกระบวนการกระตุ้นส่งสัญญาณไปที่ระบบรากระบบรากก็จะดูดซับธาตุอาหารขึ้นมาสู่ใบ โดยมีน้ำเป็นตัวลำเลียงธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแล้วก็ผ่านกระบวนการจากพลังงานของแสงแดดก็คือ จะเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานในรูปที่ทุเรียนหรือพืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีในช่วงนี้ สิ่งที่เป็นคำถามก็คือแล้วเราจะให้อะไร อย่างบางท่านก็บอกอยากจะใส่ปุ๋ยท่านก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะถึงใส่ไปเขาก็ไม่ได้กิน การใส่ปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการ เติมลงไปแล้วเราเหมือนกับคนเรารับประทานอาหารหรือทานข้าววันนี้หิวข้าวก็ทานไปจานหนึ่งสองจาน แต่ทุเรียนไม่ใช่ไม้ผลก็ไม่ใช่นะครับการใส่ปุ๋ยก็คือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินส่วนการที่เขาจะขึ้นไปสู่ใบได้นั้นต้องอยู่ที่องค์ประกอบ โครงสร้างหลักก็คือ ในดินมีอากาศนะครับ 25% มีน้ำความชื้น 25% มีธาตุอาหารเราเติมลงไปแล้ว และต้องไปรอแสงแดดที่เป็นตัวกระตุกหรือตัวกระตุ้นเปิดสวิตช์ไฟก็มีปั๊มน้ำก็จะเคลื่อนย้ายขึ้นไปสู่ได้นี่คือโครงสร้างของมันเพราะฉะนั้น เราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะใส่ไปน้ำมันก็เอาไปทำลายเอาไปสูญหายหมดแต่ถ้าเราต้องการหรือเราต้องการที่จะให้จริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการให้ไปทางระบบน้ำเอาปุ๋ยเอาธาตุอาหารหลักอย่างเช่นเอาปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยยาร่าจะเป็นปุ๋ย ต่างๆที่ละลายน้ำได้ดีเนี่ย ใส่ลงไปในถัง เอาธาตุอาหารหลัก TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK พัดใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยเข้าไปทางระบบน้ำหรือใช้เครื่องพ่นยาลาดอันนี้ เราจะได้ประโยชน์จากการให้ทันที เขาก็จะไปเกาะอยู่ที่ดินพอวันใดก็ตาม ที่มีแสงแดดเขาก็จะดูดซับเข้าไป อันนี้ก็คือทำได้ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยในปริมาณที่น้อย เพราะฉะนั้นในความเข้าใจตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ผมอยากจะนำเรียนเป็นคำตอบที่ถามว่าแล้วฝนฟ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะจัดการในสวนทุเรียนอย่างไรดีซึ่งผมเองก็จะได้เป็นระดับคำตอบ ให้เป็นในหลักการตามพฤติกรรมหรือการเจริญเติบโตของเขาเอง อย่างเช่นกรณีของการจัดการในทางดินหรือทางระบบราก เราก็จะต้องดูแลในเรื่องของการจัดระบบระบายน้ำทำอย่างไรก็ได้ครับให้น้ำในพื้นดินไหลออกคือประเด็นเนี่ยผมอยากจะย้ำตรงนี้ว่าการเปิดร่องการขุดร่องการระบายน้ำออกเนี่ยเมื่อน้ำในพื้นดินเนี่ยเขายุบตัวลง แล้วไหลออกด้านข้างหรือไหลออกไปในร่องระบายเขาจะดึงอากาศลงไปข้างล่าง นี่คือลักษณะ เวลาที่ เราเข้าใจนะครับเวลาที่อากาศร้อนแห้งแล้ง พออากาศเนี่ยน้ำบนพื้นดินระเหยขึ้นเขาก็จะดึงความชื้นจากพื้นดินใต้ล่างลอยขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันถ้าน้ำจากพื้นดินไหลลงด้านล่างเขาก็จะดึงอากาศลงไปอันนี้เหมือนเป็นการเติมอากาศ นี่คือประการที่หนึ่งที่เราต้องทำก็คงทำให้พื้นดินในระดับ6นิ้วในแปลงทุเรียนเราเนี่ยให้เขาไม่มีน้ำขัง ประการต่อมา ในส่วนของ การที่เราจะทำให้ทุเรียนนั้นเขาอยู่ได้ในสภาวะณเวลานี้ คือเราก็เข้าใจว่า เราไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรเขาได้ครับเขาจะแตกใบอ่อนไหมใจเราอยากให้แตกก็อากาศมันไม่เอื้อมันแตกไม่ได้ผมอธิบายตัวอย่างมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าทุเรียนเนี่ยมันจะแตกใบอ่อนมาตั้ง2 สัปดาห์แล้วแต่ฝนตกหนักเห็นไหมครับว่าเขาแตกไม่ได้เลย เขาแตกไม่ได้ใบเขาก็ยังเป็นภาวะปกติเพราะอะไรเพราะสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อ ดังนั้นสิ่งที่เราจะไปทำให้เขาแตกใบอ่อนไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง เราให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ส่วนปัจจัยที่เราจะเติมเป็นภาษาที่พูดกันง่ายๆคือกลุ่มที่พืชสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นตัวน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตกลูโคเมอร์คีโตบีฟรีเวย์กลูโค2010อันนี้คือยกตัวอย่างที่เป็นชื่อการค้า พวกนี้เป็นกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงพืชก็จะผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเราก็ให้ไปได้เลยนะครับ เมื่อใดก็ตามเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยเอาสายคาสวนได้ไว้เลย กลุ่มที่2ครับก็คือกลุ่ม amino acid เป็นพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอย่างเช่นอะมิโนแทคนะครับคิวแม็กอะมินอนโซมินันหรือกลุ่ม amino acid ทั้งหมดเราก็สามารถที่จะให้ไปกับทุเรียนได้ และเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ทันที กลุ่มที่3ก็คือเป็นทั้งฮอร์โมนเป็นทั้งพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้นตัวนี้มีคุณสมบัติ 3-4 อย่างก็คืออะโทนิก ซึ่งอัตราที่ใช้เราก็ต้องใช้ถึง100 ซีซี 3ตัวนี้ท่านสามารถให้กับทุเรียนไปได้เลยในสภาวะที่ท่านคิดว่าเราพอจะใช้ได้แต่ว่าตัวที่เราต้องระมัดระวังคือฝนเราก็ใช้สารเสริมประสิทธิภาพแล้วก็สารจับใบ ประเด็นนั้นมีคำถามว่าเอาแล้วถ้าหากว่าเราพ่นไปแล้วเนี่ยถ้ามันแห้ง เราก็จะได้ประโยชน์ ถ้าเปียกแล้วฝนตกก็อาจจะสูญเสียประโยชน์แต่ว่าในกลุ่มนี้เขาสามารถเข้าได้นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามาอธิบายตั้งแต่ช่วงต้นของสาระตรงนี้ ก็เท่ากับว่าเราจะต้องดูทางระบบน้ำการเปิดร่องการระบายน้ำส่วนหนึ่งสองเติมพลังงานไปที่ใบอีกส่วนหนึ่งแค่เพียงเท่านี้ ท่านถามว่าต่อไปว่าเราแล้วโรคคือพี่น้องเกษตรกรครับช่วงนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นเลยนะครับว่าถ้าเราจะไปห่วงในเรื่องของการป้องกันหรือการควบคุมโรคพืชนั้นมันก็ถูกต้องแต่ในสภาวะเช่นนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ เนื่องจากเรามีปัญหาด้านแรงงานเราก็ใช้ได้จะเป็นในกลุ่มของรามิน่าไตซานเป็นกลุ่มยาเชื้อหรือจะเป็นกลุ่มของยาตระกูล copper นะครับบางท่านก็บอกว่าไปฟังการบรรยายมาหรือมีคำแนะนำว่าตระกูล copper ห้ามใช้กับปุ๋ยก็ห้ามใช้กับปุ๋ย ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพลังงานนะครับก็ใช้ได้ คือถ้าท่านไป กังวลเรื่องนี้มากจนเกินไปมันจะกลายเป็นประเด็นปัญหาเรื่องของต้นทุนเรื่องของแรงงาน ประเด็นก็คือถ้าเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตจะเป็นในกลุ่มของกรดอะมิโนจะเป็นอะโทนิกท่านใช้ได้เลย คำตอบก็คือสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการ สูญเสีย ก็คือฝนนั่นเองเราก็ต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบแล้วก็ใช้ในปริมาณที่มากส่วนในประเด็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรคือด้วยความตั้งใจและก็อยากจะมุ่งไปสู่การพัฒนา ประเด็นก็คือเรื่องของการจัดการใบ เพื่อที่จะให้ใบอ่อนนั้นแตกออกมาตามที่ท่านต้องการผมเรียนอย่างนี้ว่า ระบบการผลิตไม้ผลหรือการผลิตพืชเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับ ระบบแรกคือการที่เราจะเอาปัจจัยไปบังคับหรือไปกระตุ้นหรือไปทำให้เกิดการเจริญเติบโตของพืชเปลี่ยนแปลงอันนั้นน่ะเราก็พอทำได้ในบางพืชในบางเทคนิคในบางชนิดปัจจัย อย่างเช่นเราก็จะมีสารเรือฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซลไปคุมใบอ่อนเรามีไทโอยูเรียเป็นสารในกลุ่มของ plant growth regulator คือสารกระตุ้นเอาไปกระตุ้นให้ยอดแตกเอาไปกระตุ้นให้ยอดออกเรามีสาหร่ายเรามีธาตุสังกะสี อันนั้นเป็นประเด็นแต่ว่าในกรณีที่สภาวะอากาศเป็นเช่นนี้ เราคงไม่แนะนำคือเป็นการเปลืองต้นทุนครับเราต้องเข้าใจว่าปัจจัยนั้นมีส่วนสำคัญที่เรารู้เราเข้าใจว่ามันมีบทบาทมีหน้าที่ไปกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อนอย่างเช่นตัวฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid มีสารสกัดจากสาหร่ายเราต้องการให้ธาตุสังกะสีต้องการให้อะโทนิกเข้าไป เพื่อต้องการให้เขาแตกใบอ่อน แต่พี่น้องเกษตรกรท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในสภาวะที่อากาศไม่เอื้อสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อแสงแดดไม่มีดินแฉะในดินไม่มีอากาศเนี่ยปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นหรือไปช่วยได้มันจะกลายเป็นเรื่องของการเปลืองต้นทุนเพราะฉะนั้นคำตอบของผมก็คือว่าเรายังไม่สมควรหรือยังไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปใช้ คำถามต่อไปว่าแล้วจะให้ใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวมันไม่แตกใบอ่อนพี่น้องเกษตรกรครับ ถึงท่านใช้มันก็ไม่แตกเพราะอะไรเพราะว่าสภาพของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนณเวลาเนี้ยเขาพักตัวให้ท่านลงไปดูก็ได้ครับวันนี้ที่เขาแตกมาเนี่ยสภาพใบจะไม่สมบูรณ์ ยอดแดงก็จะไม่มีจะเปลี่ยนเป็นยอดเขียวยอดเขียวก็จะกลายเป็นยอดเหลืองใบที่กางออกมาก็จะเป็นใบเหลืองอมเขียว นั่นคือสิ่งที่ เป็นคำตอบว่าเขาไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เราจึงไม่แนะนำ แล้วจะให้แนะนำเมื่อไหร่ เมื่อสถานะสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงคือมีแสงแดด นะครับสักวันละสัก6 ชั่วโมงก็ยังดี ในดินน้ำก็ระเหยไปแล้วระบายไปแล้วนะครับ มีเรียกว่ามี แสงแดดมีอากาศถ่ายเทนะครับมี ความชื้นในดินแล้วก็มีธาตุอาหารเพราะฉะนั้นนั่นคือคำตอบว่าเราเข้าไปใช้ในช่วงนั้นดีกว่าที่เราจะไปใช้ในช่วงนี้คือบางท่านก็จะบอกว่าไหนๆก็จะพ่นแล้วก็ใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นอยู่ที่การมองในลักษณะของการใช้ต้นทุน แต่ถามว่าถ้าเราจะตั้งใจที่จะไปทำให้เขาแตกใบอ่อน นั่นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเลยเพราะ สิ่งที่มันเป็นคำตอบคือสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสมเขาก็จะไม่แตกถึงแตกออกมาเขาก็จะไม่ปกติครับเพราะในลักษณะของการที่เขาเจริญเติบโตในทางใบเนี่ยมันเป็นสาระความรู้ความเข้าใจผมเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของการเจริญเติบโตที่ได้อธิบายมาวันนี้เราลองคุยกันที่เรื่องของใบ ใบนั้นเป็นแหล่งผลิตพลังงานเป็นโรงครัวที่สำคัญแล้วใบเองก็จะมีลักษณะของสองรุ่นคือใบรุ่นเก่า นะครับกับใบรุ่นใหม่ ทีนี้ในส่วนของในตัวใบเองแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารท่อน้ำและท่ออาหารของเขาก็จะทำหน้าที่ต่อเชื่อมโยงมาตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านสาขาจนกระมาถึงใบ ใบก็จะเป็นส่วนสำคัญ ประเด็นต่อมาก็คือในลักษณะของการทำงาน เขาจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็ในเมื่อมีลักษณะของแสงแดดมีอากาศ มี ลักษณะตามสิ่งที่เหมาะสม ส่วนการที่ปัจจัยที่เขาจะซึมซับเข้าไปสู่ใบ ในตำราเดิมข้อมูลเดิม ค่อนข้างจะให้น้ำหนักความสำคัญไปกับในส่วนของปากใบ ความจริงแล้ว หลักการตรงนี้ก็ถูกต้องครับแต่ปัจจุบัน วิชาการนั้นก้าวล้ำไปข้างหน้ามากมายเพราะฉะนั้นผมอธิบายตรงนี้เลยว่าการที่ปัจจัยที่เราให้โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานที่มีความละเอียดมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยเขาสามารถที่จะลำดับที่หนึ่งที่เข้าได้เยอะที่สุดคือซึมผ่านผิวใบลงไปเลยอันนี้คือ ปริมาณที่ค่อนข้างจะมากลำดับที่สองเป็นประสิทธิภาพของปัจจัยที่จะซึมผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์ของพืชก็คือระหว่างใบที่เป็นผิวช่องว่างระหว่างเซลล์ และ ตรงนี้ก็ยังเข้าได้เยอะอยู่ส่วนประการที่3ปากใบครับที่อยู่ขอบใบจะเข้าได้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะได้เปลี่ยนแนวคิดซะว่า มันเข้าทางปากใบจริงๆแล้วนั่นคือเข้าได้น้อยที่สุดอันนี้เป็นคำยืนยันในการบรรยายความรู้จากนักวิชาการที่ท่านมีความรู้ความเข้าใจและก็ศึกษาเรื่องนี้มาผมเลยต้องเอาความรู้ตรงนี้มาย้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ใบนั้นหรือปัจจัยที่เราใช้เนี่ยเขาสามารถที่จะซึมซับเข้าสู่ใบได้ ในส่วนของสารช่องทางแต่ช่องทางที่น้อยที่สุดก็คือปากใบนั่นเอง ส่วนของเส้นใบหรือท่อลำเลียงซึ่งจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารย้ำนะครับว่าในใบเนี่ยมันจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารก้านใบก็เป็นส่วนต่อระหว่างแผ่นใบกับกิ่งก้าน ซึ่งก็จะมีส่วนของการควบคุมเนื้อเยื่อเช่นเดียวกันเป็นเนื้อเยื่อเซลล์ที่มีผนังหนาแล้วก็มีความแข็งแรง ดังนั้นในใบแต่ละใบในการเจริญเติบโตนั้นเมื่อถึงเวลาแก่เขาก็จะหยุดชะงัก แล้วก็ เริ่มกระบวนการสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบแก่ก็เป็นใบรุ่นใหม่ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหล่านี้จะต้องถูกเปลี่ยนพลังงานที่ได้อธิบายไว้แล้วว่าพลังงานวัตถุดิบที่เข้าไปในใบก็มีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำมีธาตุอาหารนะครับมีพลังงานก็จะเป็นพลังงานในเรื่องของแสงพลังงานในเรื่องของความร้อนอันนี้คือกลุ่มพลังงาน ปัจจัยที่ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก็จะมีความเข้มของแสง ผมเคยยกตัวอย่างเช่น กรณีช่วงนี้แสงแดดรุนแรง มีความยาวนาน8ชั่วโมงมังคุดก็แตกใบอ่อนทุเรียนก็แตกใบอ่อนได้ดีก็คือมีความเข้มแสงสูงอุณหภูมิสูงความชื้นสูงมีออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ก็คือหมายความว่ามีหลายท่านเคยถามนะครับว่าแล้วการลมควันเนี่ยการลมควันก็คือการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ การเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เป็นกระบวนการส่วนหนึ่งในการสังเคราะห์แสง นี่คือประเด็นที่เป็นคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญครับคืออายุของใบใบที่เสื่อมสภาพคุณภาพก็จะลดลงแต่ถ้าใบที่ยังมีประสิทธิภาพคือใบรุ่นใหม่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งในส่วนของปัจจัยบางอย่างเราไม่ต้องไปหาต้องไปซื้อนะครับ ก็คือเรื่องของแดดเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออากาศ ตรงนี้เราไม่ต้องไปหาซื้อแต่ปัจจัยที่สำคัญที่พี่น้องชาวสวนควรใส่ใจมันมีอยู่3อย่างคือ1ธาตุอาหาร2แล้วก็3อายุของใบ ธาตุอาหารนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชจะลดลง บางครั้งก็จะต้องมีความจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงคือแมกนีเซียมแล้วก็ไนโตรเจนที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์สร้างสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์ การขาดธาตุอาหารที่ทำให้ใบซีดก็จะมีในเรื่องของเหล็กทองแดงสังกะสีกำมะถันแมกนีเซียมไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียม อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมในเรื่องของแสงนั้นลดลง แมงกานีสและก็คลอรีนก็จำเป็นต่อการสลายตัวของน้ำ เพราะฉะนั้น กรณีของธาตุเหล็ก ก็จำเป็นต่อการสร้างสีเขียวเช่นเดียวกันในการสร้างคลอโรฟิลล์ กรณีที่พืชขาดไนโตรเจนก็จะทำให้ไม่มีการสร้าง คลอโรพลาสต์ก็จะทำให้กระบวนการพลังงานของแสงหรือเปลี่ยนพลังงานเคมีลดลง เพราะฉะนั้นไนโตรเจนเองเป็นกระบวนการที่จะไปสนับสนุนในการสร้างคลอโรพลาสต์หรือกระบวนการสังเคราะห์แสงต่างๆนี่คือประเด็นนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มธาตุอาหารเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้ก็คือปุ๋ยเคมีบางครั้งก็อาจจะอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ในปริมาณที่มีแล้วก็อาจจะต่ำ ประเด็นที่2ครับเรื่องของน้ำกรณีเรื่องของน้ำนั้นในสาระของท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับว่าสารเคมีสุดท้ายที่เป็นอิเล็กตรอนแล้วก็มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรคือเป็นเรื่องของเคมีเอาว่าอย่างนั้นมันมีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นอัตราการสังเคราะห์แสงของพืช ที่ขาดน้ำ เมื่อ ความเต่งของเซลล์ลดลง ก็คือเมื่อพืชขาดน้ำความเต่งลดลงใบเหี่ยวใบห่อมันก็มีผลต่อการสังเคราะห์แสงน้อยลง น้ำที่น้อยก็จะไปเปิดปิดปากใบความหมายก็คือเมื่อปากใบปิดเพราะขาดน้ำเมื่อรากขาดน้ำปากใบก็ปิดปากใบปิดก็จะเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำเราจะเห็นนะครับว่ากรณีใบสลดใบหดหู่ใบตกใบไม่สดใสในช่วงอากาศร้อนจัด ให้เข้าใจนะครับว่านั่นคือกระบวนการลดอัตราการคายน้ำหรือการสูญเสียน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนของการยับยั้งการแพร่คาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงให้ลดลง อันนี้เป็นปฏิกิริยาเพราะฉะนั้น ถ้าพืชขาดน้ำก็เท่ากับกระบวนการสังเคราะห์แสงลดลงเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นภาษาอย่างเราชาวสวนเนี่ยเราเข้าใจครับว่าช่วงไหนเราจะช่วงเบ่งพลูเราจะเร่งผลโตเราก็ต้องให้น้ำเต็มที่ ก็เท่ากับว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะเพิ่มขึ้น ถ้าน้ำมากความชื้นสูงแสงแดดดีแสงแดดยาวนานปฏิกิริยาธาตุอาหารพร้อมกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเร่งเต็มที่ก็จะผลิตพลังงานออกมาได้มากขึ้นการพัฒนาของผลของใบก็จะดีขึ้นทีนี้ก็ต้องมาดูแหล่งที่3ครับนั่นก็คือเรื่องของอายุใบใบที่อ่อนหรือใบที่แก่เกินไปก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ต่ำลง เพราะใบที่อ่อนแอนั้นเป็นการเจริญเติบโตทางคลอโรพลาสต์ก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีจะเกิดไม่ได้เต็มที่ ในส่วนที่ใบอ่อนหรือใบแก่ ดังนั้นถ้าเราจะมามองประโยชน์การให้ปัจจัยทางใบ ช่วงใบอ่อน เราก็ต้องให้ปัจจัยเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพใบให้เขาได้รับ นี่คือประเด็น3ปัจจัยหลักที่ท่านจะต้องให้ความเข้าใจนะครับกับตัวประเด็นที่สำคัญ ทีนี้ในการที่เราทำความเข้าใจแล้วว่าเมื่อใบผลิตพลังงาน พืชทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีระบบลำเลียงอยู่2ท่อท่อหนึ่งก็คือลำเลียงทางท่อน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งอยู่ภายในลำต้น ส่วนพลังงานที่บิดจากใบแล้วก็ส่งมาทางด้านล่าง หรือส่งไว้ที่ตามยอดก็คือเรื่องของท่ออาหารในความเข้าใจรากพืชดูดซับน้ำและธาตุอาหารจากท่อน้ำหรือไซเลม ขึ้นไปสู่ยอด ไปสู่ใบแล้วก็ลำเลียงจากใบ ลงมาสู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะทำการทำความเข้าใจตรงนี้แล้ว กระบวนการนำผลิตภัณฑ์บางอย่างที่จะให้เกิดการสร้างใบก็ต้องเป็นตัวที่นำพาตัวยาหรือธาตุอาหารต่างๆอย่างเช่นกรณีกรดฟอสฟอริก ปัญหาที่เราพบกันในทุกวันนี้นะครับท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ย พืชจะต้องผลิตใบอ่อนรุ่นใหม่ ออกมาเพื่อเป็นการสร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นใบเก่าถ้าไม่ได้รับธาตุอาหารเพียงพอ ใบอ่อนที่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดปัญหาในด้านของการแข่งขันก็คือดึงพลังงานไปใช้ แล้วก็อาจจะทำให้มีผลเช่นอาหารไม่พอใบแก่ก็อาจจะร่วงหรืออาหารไม่พอใบอ่อนก็อาจจะหยุดชะงักและก็หลุดร่วงก็ยกตัวอย่างเช่นกรณีของใบมังคุดที่เกิดอาการแท้งหรืออาการพิการนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวสวนเรานะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงอาการให้อาหารทางดินโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกกรณีที่ดินแฉะเล็กน้อยก็ต้องปฏิบัติแม้จะสูญเสียบ้างบางครั้ง นั้นการใส่ธาตุอาหารดินฝนตกน้ำท่วมบริเวณรากที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณปลายหมวกรากนั่นเอง ถ้าเราจะพูดถึงระบบที่ผมเองขออนุญาตเสริมขึ้นมาก็คือ ผมพยายามที่จะทำให้เห็นเข้าใจอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยรากที่เขามีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือรากที่อยู่ตามหน้าดินมีความลึกไม่เกิน6นิ้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางระบบโครงสร้างสวนเอาแค่30เซน จากพื้นดินลงไปทุเรียนเราอยู่ได้สำหรับรากที่หาอาหารแต่อาจจะมีผลเสียกับระบบรากที่ยึดลำต้นเพราะนั้นความสูงจากพื้นดินปกติก็ไม่เกิน30เซน เพราะ30เซนเนี่ยมัน12นิ้วแต่จริงๆเนี่ยรากที่อยู่แค่6นิ้วถึง8นิ้ว ดังนั้นท่านอาจารย์บอกว่าในช่วงที่มีภาวะความชื้นสูง ถ้าหากว่าเราให้ธาตุอาหารเราก็อาจจะเสริมทางใบช่วยได้ในระดับหนึ่งอย่างเช่นกรณีที่ฝนตกดินแฉะเราก็รากไม่ทำงานเราก็ไปเพิ่มทางใบเพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่จะเกิดประสิทธิภาพกับพืชนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ไปทำการผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและผลิตพลังงานซึ่งเราก็แบ่งออกมาเป็น3กลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งตรงนี้พืชจะต้องใช้ในอัตราสูงเพื่อการเจริญเติบโตทุกส่วนครับรากลำต้นใบดอกผล ส่วนธาตุอาหารรองก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันซึ่งเป็นกลุ่มที่พืชต้องการสูงเช่นเดียวกัน แต่ว่าพบว่าอัตราการต้องการนั้น จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ส่วนกลุ่มธาตุอาหารเสริมนั้นก็เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนและธาตุอื่นๆนะครับอันนี้คือธาตุอาหารเสริม คือคำว่าเสริมพืชใช้น้อยแต่ใช้ตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องของปุ๋ย ที่เราเข้าใจก็คือธาตุอาหารพืชสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ